มาเด้อ
เจ้าเดือนพอแล้วพี่น้อง บ่ฝนบ่มีอีหยังสิเว้าหลายครับผม มาเบิงมาเบิงมาเบิง เฮ้ยพี่น้อง
พี่มาพี่แม่เลย
สุดยอดเลยโอ้ยเบิ่งดอกเบิ่งดอกแต่ละดอกครับผม นี่อวบเลยครับผมของแสบของหวานนี่ครับผมเห็ดผึ่งเขาดงไงเลยพี่น้อง ย้อนแสงให้จังน้อยเด้อครับผม
เอ้าคือย้อนแสง
แสงมาทางพี่
ปาด ปาดแม่เวนหนทางเลย ตะเวนหน่วยบอกไอ้หนึ่ง
โอ้ยแต่เป็นสูงกว่านี้ยังหมอกเนาะ
หมอกหมอกหมอกหักหมอกแน่
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้าวันนี้บ่ฝนเสดินสารมนาพาลุยพาพี่น้องเขาปลาช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเด้อจ้ามื้อนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
ครับผม
ค่ะวันนี้ก็มากับผู้ใหญ่คองควรวัดคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผมวันนี้มาลุ้นกันพี่น้อง ช่องสังกัดอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผมเฮ็ดหยังออกเนาะช่วงนี้เนาะครับผม
แม่นจ้ะ บ่ บ่ได้มาเมื่อวานมื้อนึงค่ะ
ครับผมเมื่อวานบริมาหยุดเด้อครับผมไปธุระเนาะ
จ้ะ
วันนี้มาลุ้นกันพี่น้องหมานหวานเนาะครับผมไปลุ้นกันเลยครับผม
เขียวจ้า
เห็ดเขียว
งามๆเลยเนาะ
โอ้ยแข็งแข็งมือเนาะ
นี่จุ่มเปิด เมื่อวานบ่ได้เข้าป่า พูด
ได้ดอกโอ้
อุ้ยจูม
ยปุดบานหนึ่ง โอ้ยงามเลย
วันนี้มีแดดคือ
คือดอกแข็งๆเนาะมันนี่เนาะ
จ้ะคือสิบ่มีฝนเด้อมื้อนี้อย่ามีฝนเด้อเห็ดกำลังงาม
แดดออกได้เสาอยู่หนึ่ง
โอ้ยขาเพิ่น
ก็หน่อยครับผม รสชาติดีได้อเดือนเนาะ
จ้ะ นี่ขาใหญ่ๆ โอ้โหย หนาอู้
ขางามขาใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ มาเด้อ
เจ้าเดือนพอแล้วพี่น้อง บ่ฝนบ่มีอีหยังสิเว้าหลายครับผม มาเบิงมาเบิงมาเบิง เฮ้ยพี่น้อง
พี่มาพี่แม่เลย
สุดยอดเลยโอ้ยเบิ่งดอกเบิ่งดอกแต่ละดอกครับผม นี่อวบเลยครับผมของแสบของหวานนี่ครับผมเห็ดผึ่งเขาดงไงเลยพี่น้อง เอาเดือนลุยเลยมา
ให้ละพ่อใหญ่พ่อใหญ่
เอาพ่อใหญ่บ่ทันมาพ่อใหญ่เฮ็ดหยังบ่ถ่ายคลิปกันเนาะเดือนลุยเลย
พ่อใหญ่ก็ได้ ก็ได้เก็บบ่ดู
สุดยอดเลย หย่อนแสงไปจังน้อยด้วยครับผม
เอาคือย้อนแสง
แสงมาทางผีพอดี
เอาไหม
บุเป็นยังเอาลุยเลย ชัดเจ๋วพี่น้องพี่น้องเนาะ อุ้ยเหยียดไปเรื่อยๆเบิ่งครับผมแต่ละดอก อ๋อตัวใหญ่เลย อ่อนๆใหม่ๆเลย โอ้ดอกแห้งๆ
โอ้โหสุดยอด ดงใหญ่ดินี่
ตรงไหนเลยเดี๋ยวอุ้ย
ดงใหญ่ โอ้ย
สอนบอกผลเสาเดือนพอครับผม
นี่นะ
อุ้ยดอกหน่อยกำลังขึ้นเต็มเลยเอาเสาเดือนนี่เอาดอกหน่อยก่อนเด้อ
เหลื่อมตาบ่หึ
อืม ตาหน่อยนึงนะ
เอา เอาไหมไว้ทาง
เอาเอาเลย
พี่น้องสิบ่เห็น
อุ้ยดอกอ่อนแห้ง
สวยเนาะ
อ่อนๆใหม่ๆเลย
นี่มาจะได้จะมาปอกปุกมาขอเนาะ
มาแห้งเนาะนี่เนาะ
ว่าสิมาเก็บเห็ดดินเห็ดหนาเขียวหนาเหลือเนาะหายเนาะ
แม่ครับผม ดอกนี้ เดี๋ยวดูครับผมดอกงามแห้ง
เออเออเออ
อุ้ยสุดยอดครับผมดอกนี้
อุ้ยอันนี้ลมเลย
สุดยอดเลยครับผม แต่ละดอกครับผม
อุ๊ย ต้องใจสุด
ยังอ่อนอยู่ที่สิแล้ว โอ้ยดอกก็
พี่น้อง
สุดยอดเลยดอกครับผมเบิ่ง
สะอ้อนแห้งหลายจ้ะ
ใหญ่แห้ง แต่ละดอกนี่จุใจเลยครับผม
โอ้
โอ้
เบิ่งทีละ
ยถ่ายยากครับผม
หมุนหมุนหมุนไม่คุม เออเอาออกค่อยๆเอาออกก่อนได้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยสุดยอดเลยงามๆเลยเสือเดือน
จะได้จังล่ามมาคักแท้
ยางดีๆเด้อยางที่เด้อ
โอ้ย
เป็นหมูเลยเด้นี่ฮะยางเข้ามาเด้อ
ล่ามมาเป็นหมูอีกแล้วว้าดพุ่นน่ะพุ่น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 โอ้ย
เป็นหมูเลยครับผม เป็นแถวเลยเห็นบ่เป็นหมูเลย
ปาด เอาเนี่ย
เป็นแถวเลยเอาไปไงมา
พี่ละพี่ละ พุ่นพุ่นมามา
มานี่เอาเดือนนี่
พี่ละ ปาด
อุ้ยดอกงามดอกบัวแห้ง
อืม อุ้ย สะอ่อนนะเป็นเป็ดเนาะ
งามแห้งพอไงลุยเฮา
อุ้ยลุยลุยลุย
คนกำลังมาหลายนำเอาลุยลุย
อ่ะ พี่น้องมาเขามา
พี่น้องเขามาหลายเด้อเด้อ
เป็นสิบขั้นรถละมั่งจ้ะ
แม่นเขามาหลายแห้งมือ
แต่ว่าบ่าวฝนเดือนเขามาเลิกก็พ่อใหญ่
มานนำ
เขามาเลิก เขามาเลิกไม่มอไซค์เนาะจ้ะพี่น้องก็สิมาพักเนาะ
โอ้นะ
ก็อาจสิบ่ถึง บ่ถึงเฮ็ดนะ
งามแห้งครับคุณครับผม
อ๋อย
หมดกัดมัน
หมดอ้าย
เอา
อือ
โอ้แม่นเลยครับผม
แม่นหมดเลยเป็นแถวเลย
โอ้ เห็นบ่ไหนเห็นสิ
เห็นเห็น
นี่ครับพี่น้อง
หมดหมดหมดกัดขออนุญาตด้วยจ้ะหมดกัด
เด้อครับ เห็นไหม
เป็นแถวเลยครับผมเบิ่ง
นี่
ไปส่งเพิ่มเลยเหรอ
ดอกงามแห้งครับ
อุ
เฮ็ดที่นี่ดอกสวยที่สุดเลย้เนาะ
อุ
ยเก็บ
้
นี่เนาะ
เก็บเก็บเก็บเป็นไง
ยเป็นแถวเลยเอาหัวใหญ่เก็บเลย
สวยงาม
เห็นไหม
อู้นั่นนั่นน่ะเออ
เอาเลย
อุ้ยชุดนี้คืองามแห้งเนาะ
งามงามแห้งเนาะ
งามแห้งงามแห้งดอก
แม่นจ้ะ
เฮ็ดดอกชุดนี้งามแห้งด้วยครับ
อวบใหญ่น้ำ
โอ้ยนี่ขา
ผม
เอาถ้าปุ่นไงพ่อใหญ่เก็บเนาะ
โอ้พี่น้อง
อืมไปไปเก็บ
นี่เด้อครับผมพ่อใหญ่คล้องครัวนวัดพระลุยครับผมนี่มาในกระบอกผลเด้อครับผม
มามามาครับ นี่
พ่อใหญ่
นี่ครับโอ้ยสวัสดีครับ
เป็นไง
เก็บเห็ดเพื่อนอยู่
ยังไงกับฝากในเด้อพี่น้อง
แต่เราเห็นพอเห็ดเนาะ
นี่แห
เฮ้ย
เป็นไง
ละมาผู้เดียวเบิ่ง
พ่อเห็นเลย
เออมาเออ
พี่น้องตั้งกล้องไว้
เบิ่งเนี่ย เบิ่งครับผม โอ้ยเห็ดเนาะ
สวยงามเนาะ
สุดยอด
งามแห้งดอกใหญ่น้ำ
อืมดอกเลย
ไปมันมันเฮาลุยลุยลุย
นี่ครับ
งามแห้งดอกอุดมสมบูรณ์แห้งเลย
ยอดเนี่ย
อู้รอบนี้อุดมสมบูรณ์เนาะ
แม่
มันสมบูรณ์อีกเหรอ
งามแห้ง
นี่คือดอกข้าวแพงอย่างนี้นะ
ดอกงามแห้งรอบนี้
โอ้ย งาม
ดอกงาม อู้ดอกนี่
อืม
อุ้ยพี่น้อง
เป็นนมเลยเหรอเห็ด
อุ้ยสุดยอดครับผม
เฮ้ยเนาะ
สะอ้อนเนาะ
ใหญ่แห้งดอกใหญ่แห้ง
อุ้ยรอบนี้สุดยอดเลยค่ะ
กำขาเต็มมือเลยครับผมรอบนี้
อืม
ขายาวขาใหญ่
สะอ้อนสะอ้อนหลาย
ขาใหญ่
โอ้ เจ็บเจ็บหวานหวานพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อ๋อเบิ่งครับผมกำเต็มมือแล้ว
เก็บเอาไว้มือ
สุดยอดเลย
เอามือ
โอ้ยแต่ละดอกแต่ละดอกครับผม
เพิ่นบ่เห็นเด้อจ้ะเพิ่นถึกแสง
ผลกระทายยากเลยเด้อครับผมหกแห้ง
อืม ถึกแสง
นี่ครับ เป็นแถวเลยเอา ลุยเอา
เฮ้ย้
เฮ ยแต่ละดอก
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
โอ้ย
พี่น้อง ดึงด้วยครับ
มาปลูกผอเห็ดผึ่งเด้อจ้ะ
ของแท้ครับผมมีขาใหญ่ๆกำเต็มมือเลย
นี่เป็นกับข้าว
เก็บข้าวพญายคองกับบ่ฝนสามคนแบบมั่นเลยจ้ะ
มันเลย
อุ้ยพี่น้อง ดอกใดก็อุ้ยบ่อุ้ยบ่ได้เด้อครับผมเบิ่งแน่
เดี๋ยวสิบ่บ่อุ้ยแล้วเดี๋ยวสิเก็บแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยเด้อจ้ะบาดนี้
อุ้ยแต่ละดอก เบิ่งขาพี่น้อง
ปาด
ขอผมเป็นหมูเลยครับผม
นี่
โอ้
นี่ นี่
โอ้ยแต่ละดอกครับผม
นี่ เอาดิ
ปาดสุดยอดเลย
โอ้โห
โอ้ยกำเต็มมือเลยขา
สามดอกเองแกงอิ่มเลย
แม่นครับผม
นั่นบอกตัวเพื่อนสองดอกนี่
โอ้โห
สองดอก
นี่ดอกนี้เลยเอาไปเลย
โอ้ย กระตายอยู่ไส
ใส่ทั้งหลัง
มีคนมาเลยมาตัดขา
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
มันอยู่จังสี่ที่จะไปเห็นโอ้ย
เฮ้ยพี่น้องโอ้ ยนั่นเอาดอกนึงได้อยู่
เป็นหลีเนาะ
ดอกนั้นได้อยู่เด้อดอกน้อยใหญ่อยู่ อือ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างเนี่ย นี่เปิดดูกันเนี่ย
จับแล้วก็
เอาดอกนี้เปิดดูกันเนี่ยโอ้
ป้า
ย นี่ครับผม
คอยได้ก่อน
อ๋อดู อืมสุดยอดเลย
ไก่มาดอกนี้
เอาไก่ดอกหนึ่งเอาเก็บเร็ว นี่ขากรอบไง
คอยเห็ดค่อยทำ
ขาเป็นน้ำตาลเลยครับผม
แม่นจ้ะ คอยไปขูดออกหน่อยเนาะ
เนี่ย
บอกเลยเนี่ย หย่อนแสงบ่นี่ ป้าดอู้ขาผุ
ดอกนี้ใหญ่โพดโพ
ป้า
เขาทงหยักพี่น้อง
ดตรงเนี้ยพี่น้องจ้ะ
อือของขาวๆเลย
ตั้งขาตั้งแขงตรงเนี้ยอู้
นี่แห้ง
อู้จะอ่อนแล้ว
อุ้ยอีกดอกนึงครับผม
ป้าแต่สิบริเก็บเห็ดผึ่งอีกแล้ววะ
นี่
ไม่เหลือมบ่ แดดสว่างตา
มือแดดคักเลย
โอ้ห่อนคักเลยเดี๋ยวมื้อนี้โอ้ยขา
จุ่ม จุ่ม อีกจุ่มหนึ่งเขาเลื่อนขามไปแล้วโอ้โห
โอ้บ่เห็นค่ะ เป็นขายาวเด้อเพิ่นอยู่ใต้โต๊ะนี่ โอ้ยมื้อนี้อยากแดดแห้งแน่จักน้อยๆชัดแน่บ่ชัดแน่ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ โอ้ย
สารพัดเห็ดเลยมือเนาะเห็ดทานเขาเห็ดทานด้วยครับ
ป้า
นี่ ที่พี่น้องหลายๆคนว่าแสบเลยครับผม
แซ่บอีหลี
โอ้คือกัน แถวเลย ผีเสือเดือน ต้องเพิ่มเลย
โอ้ยเร็ว โอ้ยเป็นสันเป็นสันน่ะนะ
เปียกหอนให้มอมนี่เนาะ
แดดแห้ง
ปิดเพิ่มเลยทานร้านนะครับ อันนี้ไปต่อมันก็เป็น
ดอกแบบนี้
เออบ่ได้บ่ได้
บ่ได้เด้อจ้ะ บ่แม่นว่า
พูแล้วเป็นปีกแล้ว
เก็บเห็ดขึ้นมาแล้วบ่เอา อยากได้อยู่เด้อค่ะแต่ว่าเอาไปแล้วก็
แม่ ใส่ตาแล้วก็พูเลยครับผม
แม่นเพิ่นผุจ้ะ นี่เห็นบ่นี่ดอกหักจังซี่ดอก นี่ โอ้พี่น้องมาหลายแท้มัน
มันมีหลายแห่งปลาแตกครับผม
คือสิหมาน หมานทุกคนเลยค่ะ
มาที่โค้ง
ผู้ใดมามื้อนี้เนาะ
แม่ คอแดงหน่อยครับผม
โอ้กระ โอ้
อมโพดเลยเสดือดโพดเนาะ
นี่ โอ้ ข้างในเพิ่นก็สิมีจุ่มหน่อยอยู่ค่ะบ่ได้เกี่ยว เปิดกัน โอ้ยน่าจะ ป๊าดจุ่มเห็นไหม
งามแห้งเนาะ
จ้ะ
กระดงใหญ่เลยครับผม
โอ้ย นี่ค่ะพี่ใจ เดี๋ยวเขาเลยเด้อ
เดือด
บังบังต้นไม้จ้ะ สามดอกนี่ค่ะ
สามดอกเลย
เบิ่งนี่โอ้ย
โอ้โหสุดยอดเลย
น้องไง
ข้างในคอครับผม หมูเลยน้อยไปเลยเปิดไฟก่อนครับ
เปิดไฟก่อนจะหน่อยปั๊บ โอ้ยเปิดเองปั๊บเอง
อย่างนั้น
เพราะเห็นขาเขาเอาเห็ดนะ
เอาเข้า
เจียงนกเนี่ยค่ะ เห็นจะเห็นเป็นหมูหน่อยเนาะ สีก็คืออยู่ค่ะเก็บม้วน ไอ้ดอกนึงโอ้ยหนาว แดง แดงขาลาย ขาคือจอยจ้ะ โอ้ยจุดตา อืม <laughs>
มีหอดหมักบัว
บัวบัว
อ่าเจ้าเรือนร้อยกินหมักบัวน้ำอะไรดิ มาฝนหิวตาใหญ่หรือบ่ได้กินที่เขาจอยพี่น้อง อุ้ย สุดยอดเลย
อุ้ย <laughs> อืมค่ะได้แล้ว ฝนตกแล้วเด้อค่ะ พากันยางออกจากป่าเนาะไปหารถ วันนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่ค่ะ ได้เกือบเต็มตาถือว่าเต็มตาเลยล่ะค่ะ โอ้ยให้พ่อใหญ่หมานหมาน สองตาแล้วเนาะ โอ้ข้างหลังก็มีเด้อค่ะไป อ้าวฝนตก ยางออกจากป่าก่อน ยานฝนตกแห้ง
โอ้ยฝนกระตก
ฝนตกมาแล้วว่าสิย่างไปหารถก็พอ
กำลังขึ้นเขาด้วยมีเชือกขึ้นหน่อยๆตกแล้ว
นี่ค่ะ ปิดไว้ก่อน
ตกอย่างหนักพี่น้อง ถอยแล้วครับผมถอยไปรถแล้ว โอ้ตกอย่างแห้งเลยแบบนี้ เดินหากันบ่ได้ยินเด้อพี่ทีนี่ฝนตกนี่ออกจากป่าแล้วครับผม เลือดลุยบาดนี้
โอ้
ฝนก็ตกแห้งบาดนี้
ว้ายหนาวเด้อว่านหอดรถอยู่จ้ะ
เฮ็ดงามฝนก็ตกแห้ง
แม่ค่ะเออ สุดยอดเลย
เป็นสตาร์ครับผม เต็มตลอดเลยพี่น้องมือนี้
ปิดไว้ก่อน
โอเค โอ้ยจะได้ฝนตกแห้งคักโคตรพี่น้อง น้ำหงเลย หาไปรถเรื่อยๆครับผม ฝนต่อพี่น้อง โทรศัพท์เด้งออกเด้งเข่าครับผมอุ้ยฝนหยดใส่เอา ชัดบ่เนาะพี่น้อง โดดออกโดดเข่าเลยโทรศัพท์ครับผมอาจจะสะดุดแน่ด้วยครับผมเพราะฝนตกใส่พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับผม
เฮ็ดงามก็เลยอยากทายเนาะ
คือเฮ็ดหน้าฝนเนาะ งามแห้ง
โอ้มาอีกแล้ว
เป็นโอ้ไปแห้งไปเรื่อย ได้เวลากลับแล้วครับผมออกจากป่าแล้วพี่น้อง
เจ้า จ้ะมา
เบิ่งสภาพเนาะเปียกเบิดเลย
เบิ่งยอด มาเบิ่งยอดได้ยอดมานค่ะ
ครับผมตกแห้งฝนทั้งฟ้าทั้งฝนมาแล้วผมพำมุพำเลย
แม่ อันนี้ก็มา
มันอยู่
โอ้ยสุดยอดครับผม
มาจัดมาเรียงให้ดูสวยงามเนาะค่ะเนาะข้างใต้ก็สิมีเห็ดแดงเห็ดกอแดงหน่อยแล้วก็เห็ด
แมน ครับผม
เห็ดเห็ดนี่เห็ดลังแลแบบนี้นะคะนี่
นาแหละ
หน้าแลหน้าเขียว
ครับผมแต่ผีของเราคือเขาด้งด้วยครับผมมือนี้
กะ ค่ะส่วนมากก็จะเป็นเขาดง
อยู่ข้างบนนะครับ กระลายอยู่โมเมนต์น้อยด้วยครับผม
แม่น
สนิทนี่ก็หลาย
นี่อันนี้ก็แซ่บ
กอแดงหน่อยเนาะ
เขาแดงหน่อย สุดยอดความมานเลยมือนี้
ที่ได้ยินอยู่นั่นคือเสียงฝนเด้อค่ะ
ขอหน่อย
ครับผมที่ได้ยินเฟื่อเฟื่ออยู่ฝนผมฝนตกอย่างแห้งแล้วพี่น้อง
ฮึมฮึม ไป
มาเรื่อยๆแล้วมาแห้งมาอีกรอบจากโมโหเด้อนี่เปียกเบิดเลยล่ะพี่น้องเดี๋ยวก็บ้านแล้วครับผม
อยากเบิดตีน
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมในคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฝนลิน วันนี้ก็ได้ออกจากป่าเร็วหน่อยเนาะ
แอนฝนตกคือเก่าอีก
ฝนตกคือเก่าจ้ะ
เปียกเบิดครับผม
เก็บเห็ดกับทายแหน่บ่ทายแหน่เด้อจ้ะ เก็บอย่างเดียว ไปละ